สวัสดีครับทุกคนนะครับสวัสดีวันจันทร์นะครับเช้านี้สแกนหน้าเสร็จแล้วนะครับก็มาทักทายสวัสดีนักเรียนในทุกๆเช้านะครับวันนี้ฝนตกนะครับเปิดหน้าต่างรับความเย็นก่อนนะครับวันนี้คงไม่ร้อนนะครับฝนตกตั้งแต่เช้าเลยนะครับชอบตกตอนที่นักเรียนมาเรียนตอนเช้านี่แหละนะครับลำบากนักเรียนเลยนะครับสู้ๆนะครับทุกคนนะครับเที่ยงนี้นะครับด้วยความที่ข้าวเช้าไม่ได้กินนะครับก็กิน2จาน2อย่างไปเลยนะครับมีต้มเล้งกับข้าวราดแกงไปอีก1จานนะครับวันนี้กินเช้าเที่ยงรวมกันเลยนะครับกับข้าวที่โรงอาหารของเราก็ได้เยอะมากนะครับ2เมนูนี้แค่55 บาทเองนะครับก็กินจุกๆไปเลยนะครับวันนี้นะครับวันนี้พอถึงช่วงบ่ายนะครับก็แดดออกท้องฟ้าแจ่มใสเลยทีเดียวนะครับคุณมีสอนอยู่คาบ8ด้วยนะครับนี่โค้ชซื้อแท็บเล็ตใหม่นะครับก็กำลังทดลองใช้นะครับน่าจะโอเคอยู่สำหรับเรานะครับอากาศวันหนึ่ง3ฤดูเลยทีเดียวนะครับนี่โรงเรียนของเราสนามบอลหญ้าเขียวน่าเล่นมากเลยนะครับท้องฟ้าแจ่มใสในช่วงเย็นนะครับก็เวรประตูวันนี้นะครับครูอ้นอยู่กับครูเต็มนะครับครูวริธรก็มาทำหน้าที่เช้าเย็นนะครับครั้งแรกที่ได้อยู่เวรประตูตรงที่จอดรถมอเตอร์ไซค์ของนักเรียนนะครับก็เลิกงานแล้วกลับบ้านได้นะครับก็เดินทางกลับไปที่บ้านพักแล้วก็ไปที่สนามบินท่าใหม่เพื่อออกกำลังกายนะครับเจอครูพลอยด้วยนะครับวันนี้นะครับแล้วก็เลยให้ถ่ายวิดีโอให้หน่อยสัก 4-5 วินะครับหลังจากที่วิ่งเสร็จวันนี้ก็เก็บไปอีก5กิโลรักษามาตรฐานของตัวเองต่อไปครับ สวัสดีครับสวัสดีทุกคนนะครับวันนี้มาทำงานตามปกติกับบรรยากาศสายฝนโปรยปลายด้วยนะครับช่วงเย็นวันนี้ Have a Party อีกครั้งหนึ่งนะครับครูผู้ช่วย meeting ครั้งที่ 11 นะครับ กินข้าวกินปลาชาบูอีกแล้วนะครับสำหรับวันนี้นะครับขาดไป1คนสำหรับครูแนนมีภารกิจที่ต้อง take care baby อยู่นะครับก็เลยมากันแค่6คนวันนี้อิ่มหนำสำราญกันไปนะครับก็อยู่ในต้นของการเปิดเทอมใหม่ๆนะครับได้ 2-3 สัปดาห์นะครับก็มาฟังกันดูว่าเปิดเทอมรู้สึกยังไงกันบ้างครับครูผู้ช่วย
ครับครูไผ่ครับ เปิดเทอมอาทิตย์แรก รู้สึกว่าค่อนข้างจะมีอะไรหลายอย่างให้ทำอาจจะรู้สึกเหนื่อยนิดหน่อย แต่ก็โอเคครับ เพราะว่าเป็นงานที่เราเคยชินแล้ว เพราะฉะนั้นฝากถึงนักเรียนนะครับครึ่งสัปดาห์แรกยังไม่เจอของจริง ขอบคุณครับ
เปิดเทอมสัปดาห์แรก ปิดเทอมวันไหน
เปิดเทอมอาทิตย์แรกนะคะ รู้สึกว่าต้องมีงานใหญ่แน่ๆเลย และอีก 92 วัน จะปิดเทอมเล็ก
อีก 13,000 กับอีก 6 วันเกษียณครับ
เห็นเปิดเทอมปิดเทอมก็ไปแล้วนะครับ อีก 2-3 วันก็จะวันศุกร์แล้วครูเฟรมก็อยากพักผ่อนแล้วครับ เพราะว่าเปิดเทอมมาสนุกมากๆเลย
เปิดเทอมสัปดาห์แรกนะครับก็มีความสุขดีนะครับครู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 คะนะครับถามทั้งวัน ก็ขอให้คุณครูทุกคนมีความสุขสนุกกับการเปิดเทอมครับ สวัสดีครับทุกๆคนนะครับนี่ก็เป็นคลิปของเมื่อวานนะครับภารกิจทุกเช้านะครับหลังจากสแกนหน้าเสร็จแล้วก็จะต้องมาทักทายนักเรียนทุกๆเช้านะครับแล้วก็วันนี้นี่นะครับมีแก๊งนี้เข้ามาถามหาของนะครับก็เลยให้เข้ามาคุยข้างในนะครับปรากฏว่ามาป่วนครูนะครับชวนครูเล่นเกม Roblox อะไรก็ไม่รู้นะครับครูก็เล่นไม่เป็นมาสอนครูซะงั้นนะครับลองดูนะครับจริงครูไม่เล่นเกมเลยนะครับจะทำยังไงก็ไม่เล่นจริงๆอยากเล่นนะอยากเข้าถึงเหมือนนักเรียนนะครับจะได้คุยกับนักเรียนรู้เรื่องนะครับไม่ทันไรก็มาร้องเพลงให้ฟังอีกนะครับคุณเมธามาเดของครูในวันนี้นะครับไม่ทัดไรนะครับ2/7ก็เข้ามาป่วนอีกนะครับบอกว่ามายืมของนะครับวุ่นวายนี่ครูเต็มแอบเนียนนะครับใส่เสื้อเหมือนเด็กนักเรียนเลยนะครับแล้วก็นี่ก็เป็นคลิปของวันนี้นะครับของวันพุธนะครับช่วงเช้านะครับวงโยก็ไปทำหน้าที่ตามปกติอย่างขยันขันแข็งนะครับช่วงเที่ยงนะครับโอ้ my gosh นะครับวันนี้มีส้มตำด้วยนะครับมีตำปูม้ากับตำไทยด้วยนะครับแต่โคนก็กินต้มเล้งแซบเหมือนเดิมนะครับกินอะไรร้อนๆช่วงเที่ยงครับกินข้าวเสร็จนะครับกลับมาห้องเรียนมีใครแอบมาบุกห้องเราอีกแล้วนะครับมาขออนุญาตครูใช้ห้องอัดคลิปวิดีโอส่งงานนะครับก็มาทำกันไปนะครับเลิกงานแล้ววันนี้นะครับพาตัวเองออกไปวิ่งออกไปกำลังกายไปออกกำลังกายดีกว่านะครับรักษาสภาพต่อไปหลังจากที่เมื่อวานไปกินแซบชาบูกันมานะครับวันนี้ก็มาวิ่งตามปกตินะครับออกมาตลาดยังมาเจอแก๊งกินโทรศัพท์ครูอีกนะครับคุณอภิชาติแล้วก็เย็นนี้กินกะเพราตายายครับ สวัสดีครับทุกคนนะครับสวัสดีวันพฤหัสบดีนะครับเช้ามาวันนี้ก็ดมยาก่อนเลยนะครับคัดจมูกสงสัยจะเป็นไข้หวัดหรือเปล่าก็ไม่รู้อากาศเปลี่ยนแปลงบ่อยนะครับวันนี้ใครมาบุกห้องครูอีกแล้วนะครับแก๊งเดิมนะครับมาทำงานช่วงว่างคาบว่างก็มาทำงานดีเลยนะครับวันนี้ก็เลยให้ถ่ายวิดีโอเกี่ยวกับวันอะไรเดี๋ยวเรามารอชมนะครับช่วงบ่ายก่อนกลับบ้านแก๊งนี้ก็มาคุยเรื่องงานนะครับที่จะประกวดคลิปวิดีโอนะครับก็โม้กันไปใหญ่เลยนะครับวันนี้นะครับครูอ้นเปลี่ยนสถานที่วิ่งนะครับวันนี้มาวิ่งที่สวนสุขภาพอำเภอท่าใหม่นะครับสวนไดโนเสาร์ของเรานี่เองนะครับวันนี้มาเปลี่ยนบรรยากาศดูนะครับแต่ก็ยังคงคอนเซปต์ที่5กิโลเหมือนเดิมนะครับวิ่งเสร็จก็มาพักผ่อนผ่อนคลายกล้ามเนื้อนะครับมีเครื่องออกกำลังกายเราก็ไปเล่นดูนะครับสนุกสนานกันนะครับวันนี้ก็ ช่วงหลังจากวิ่งเสร็จนะครับนี่นะครับออกกำลังกายขาไปด้วยนะครับวันนี้ทำไปก็หัวเราะไปนะครับครูพลอยถ่ายวิดีโอให้นะครับวันนี้ครูพลอยก็มานะครับแล้วก็มาเจอนักเรียนหลายคนด้วยนะครับในวันนี้ก็เล่นๆไปนะครับสนุกสนานพอได้ยืดเส้นยืดสายคลายกล้ามเนื้อไปในช่วงเย็นของวันนี้นะครับนี่ก็มาเล่นกับต้นไม้อีกนะครับชอบชอบชอบอะไรก็ไม่รู้นะครับก็จากยืดเส้นยืดสายเสร็จนะครับก็ไปที่ตลาดนะครับคนบาปมาตลาดนะครับว่าไม่ใช่สิฝนตกใส่คนหล่อนะครับก็รอฝนหยุดนะครับสิ่งที่ได้มานั่นก็คือแทนนะครับทุเรียนสำหรับคนโสดนะครับแค่นี้นะครับ2ภูแค่นี้จุกๆไปเลยนะครับฟินมากโอ้ my gosh สวัสดีวันศุกร์ครับทุกๆคนนะครับวันศุกร์สุดสัปดาห์วันนี้มาทำงานตอนเช้าเหมือนเดิมนะครับก็เจอทักทายนักเรียนกับบรรยากาศ สายฝนโปรยปลายในช่วงเช้าวันนี้มีกิจกรรมในช่วงเช้าด้วยนะครับสำหรับวันนี้นะครับช่วงพักเที่ยงมาอีกแล้วนะครับมาขอห้องทำงานนะครับก็ดีที่มาทำงานนะครับเจอคู่หูแก๊งแก๊งรถมอเตอร์ไซค์ครูอ้นด้วยนะครับแล้วก็เด็กๆมารอเอาของคืนที่หลังห้องโสตนะครับวุ่นวายกันไปหมดเลยวันนี้นะครับมีมาโชว์รูปครูเฟรมให้ดูด้วยในวันนี้นะครับช่วงเย็นนะครับเดินทางมาถึงจังหวัดระยองนะครับขอบคุณคุณครูลูกชิดนะครับที่เป็นธุระพามาส่งเพื่อหาเพื่อนนะครับพอเพื่อนมารับแล้วนะครับมาระยองต้องได้กินทุเรียนระยองเอาอีกนะครับจัดมาเลยแล้วกันนะครับทุเรียนหมอนทองไปเลยนะครับลูกเกือบ5 โลกว่าเลยทีเดียวนะครับสำหรับวันนี้แต่ว่าไม่ให้เขาปอกให้นะจะเอามาปอกเองนะครับเลือกไปเลือกมาก็คือได้ลูกนี้นะครับโอ้ my gosh นะครับยังไม่พอเมื่อมาถึง อีกแล้วนะครับหมูกระทะร้านบอยที่เราคิดถึงนะครับวันนี้มีแขกพิเศษมานะครับพี่ทหารเปาวลีนะครับตัดผมทรงทหารมาเลยวันนี้นะครับนี่มาเจ๊เอียงโฮมสเตย์นะครับพักผ่อนที่นี่วันนี้กับบรรยากาศหมูกระทะกินข้าวกินปลานินทาคนอีกครั้งหนึ่งนะครับอยู่ที่นิคมพัฒนาจังหวัดระยองนะครับโจอีก็ออกมากินด้วยในวันนี้นะครับมีความสุขสนุกสนานทุกครั้งที่มาเจอกันเลยนะครับพวกเราวันนี้ก็มีความสุขมากๆเลยครับ
เองก็ได้กลัว ไม่ได้แกะนานแล้ว แต่ก็คือว่าเอาที่แบบ
ไปอยู่นู่นมีแต่คนแก่เก่งๆก็เลยไม่ได้แกะรอกินอย่างเดียว
อร่อย
แรงพาคนจันทร์มากินทุเรียนระยอง
เอากรอบนอกนุ่มใน
หวานแม็กเลย กินไม่หวานกินอ่อนกินอะไรเอามาคืนนะคะรับประกันทุกลูก